เอาอะไร
บินอยู่ไหน
เครื่องบินอยู่ไหน
บินอยู่ไหน บินอยู่ฟ้า
เครื่องบินอยู่บนฟ้า
ไอ้บินอยู่ไหน
อยู่บนฟ้า
ไอ้บินอยู่ไหน
อันไหนนับ1 ถึง 10ก่อน
บินอยู่ไหน
นับ1 ถึง 10ก่อน
บินอยู่ไหน
อ่ะเดี๋ยวแม่หาให้1
2
3
6
4
4
5
5
6
7
8
8
9
9
10 10 10ก่อน
10
11
11
12
12
13
14
15
19
16
19
20
19
19
19
19
19
20 เบะก่อนเบะให้ดูก่อนเบะเบะอุ้ยร้องไห้ด้วยร้องไห้ด้วย ใครแกล้งใครแกล้ง ใครแกล้ง พี่ออนแกล้งพี่ออนไม่ได้แกล้งเลยอ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ร้องไห้ด้วยร้องไห้ด้วย ร้องไห้ด้วย อ่ะเต้นไงเต้นให้ดูก่อนจึงจึงโป๊ะจึงจึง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  ดึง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  ฮะ ใคร ยายซีดเหรอไปดูที่ใช่ยายซีดไหมนี่ ดูดิใครมาเคาะใครมาเคาะดูดิ ใครมาเคาะดูดิ ใครอะฮาริส ใคร ยายใครนะ ยายซีด
อะไรอะ เปิดประตูเลย ยายไปเปิดประตูก่อนนะ
ไปเซเว่น
ไปฟันเก่า ไปกันเก่า
ฮะ ไปไหนนะ
ไปเที่ยวปู
ไปเที่ยวเหรอ
ไปไหนไปเซเว่นเลย ไปเซเว่นแล้วหนูไม่ได้ใส่กางเกงไปได้ไงอะ ยี่กางเกงก็ไม่ได้ใส่ไปได้ไงอะ ต้องใส่กางเกงก่อนยี่อ่ะยี่เหม็น เหม็นเหม็นเหม็นเยอะเยอะ ยายอุ้มก่อนเลยไปเซเว่นเลย
เจ๊เจียว
ฮะ
เจ๊เจียว เปลี่ยนอะเปลี่ยน
ไปไม่ไปเหรอ
อะเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนเหรอ
อะเปลี่ยน
อะไรอะยายไม่รู้เรื่อง โอ้โหโอ้โห โอ้ โหยายอุ้มก่อนเลยยายอุ้มมา
หุยหุยฮาริสตายหุยฮาริสหุยฮาริสหุยหุยตายหุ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 ยตายหุยหมดแรงหมดแรงเบะก่อนทำหน้าเบะก่อน เบะดิเบะดิเบะดิ
ยายไปใส่กางเกงก่อนนะ
เปลี่ยนอะไร อะไรอะ
ใส่กางเกง
อะไรอะ
ยายไปแต่งตัวก่อนเอาเบะก่อนเบะเบะเบะก่อน
ไข่เย็น ไอ้ที่ไอ้ ไอ้นนไหน